สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ ช่อง Poppy ไอ ที บ้านๆจะมาแนะนำวิธีการนะครับ แนะนำและสอนวิธีการนะครับ เพิ่มทางลัดนะครับ ปุ่มถนอมถนอมปุ่มเนาะนะครับ ทำยังไงของ Samsung นะครับ แรกๆให้เราไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับ จากนั้นก็ มาที่ ปุ่มนะฮะ การช่วย เหลือ การช่วยเหลือการเข้าถึงนะฮะคลิกไป นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าการโต้ตอบนะครับ นี่ฮะการโต้ตอบ การโต้ตอบและความคล่องแคล่วนะฮะ คลิกเข้าไปนะฮะ คลิกเข้าไปนะฮะทีนี้ก็จะเป็นคำว่า เมนูช่วยเหลือนะครับ แสดงเมนูของปุ่มที่ เข้าถึงได้ง่ายที่ที่ช่วย ให้คุณเปลี่ยน ฮาร์ด ฮาร์ดคีย์ ทำท่าทางท่าทางและ การโต้ตอบ ทั่วไป อื่นๆได้นะฮะ คลิกเปิดนะฮะ ตรงนี้นะฮะกด on นะฮะกด on นะฮะ กด on นะครับปุ๊บกดโยกสวิตช์นะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกท่านฮะ แล้วก็ คลิกไปอีกทีนะครับนี่ จะให้ เจ้าปุ่มเนี้ย นะครับเจ้าปุ่ม ตรงเนี้ยฮะ จะเอานะครับ ระดับไหนนะครับ ความทึบเนาะ ความโปร่งใสนะฮะ ความโปร่งใสนะครับจะเอาแค่นี้ก็ได้นะฮะ เลือกเอาระดับตามนี้นะฮะแล้วก็กดย้อนกลับ ย้อนกลับก็เสร็จนะฮะก็เป็นอย่างนี้ฮะนี่ ก็ใช้งานได้เลยนะครับย้อนกลับปุ่มเบอ่าปุ่ม back เอ่อหน้าหลักนะครับ นี่นะฮะวิธีการทำง่ายๆของ Samsung นะฮะ ทุกรุ่นมีอยู่ให้แล้วนะครับผมนะครับ เผลอกดเกม นะครับประมาณนี้เนาะนะครับก็ เป็นไงกันบ้างเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ภาษาอังกฤษ Subscribe นะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แชร์ด้วยเด้อถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
แน่เสร็จเลย สวัสดีครับผม
ลงคลิปไหนอ่ะ คนไทยเหรอ?